เลือกคอกเลยอ่ะไหนลองไหนลอง
อ๋อพี่นะ โอเค
ตรงนี้แล้วกัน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 ตรงนี้เลย
<laughs>
ไหนเทสมวยคอกครั้งที่แรกๆเลยนะเต็มทุกคนนะข้างเข้าไปข้างในเลยนะต่อ พูดก่อนเลยนะ ใครกระโดดออกแพ้ไม่โตมาอยู่ฝั่งนี้
ไม่ดิ อันนี้เดียวกัน
ใครกระโดดออกหรือปีนออกคือแพ้เลย แค่นั้นเอง ลองจะเอามีดจะเอาอะไรก็แล้วแต่จะเอาป่าจะเอาอะไรก็ได้หมดจะต่อยอย่างเดียวหรือจะอะไรก็ได้อันนี้เลือกอะไรฮะ ต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวนะ
ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลยฮะผมได้หมดเลยผมได้หมดเลย
คุณนายหน้าเชียร์ข้างใคร
ฮะ
โอ๊ย
ผมเหรอ ต้องเป็น พี่นอนอจอจอยแล้วฮะ
ไม่จริงๆแล้วข้างๆอ่ะไม่ใช่คุยว่าเชียร์ข้างใครข้างๆต้องว่าแทงข้างใคร
อ๋อ
แล้วเราจะมีเจ้ามือยืนรับตรงนี้
อ๋อ
Dillan เหมาะมากสำหรับ Dillan อ่ะสมมติวันนี้ลองดูเลยผมจะแทงข้าง
อ๋อสมมติเลยอะสมมติผมแบบ
เชียร์ยากว่ะ แทงข้างใครเป็นก็นี่ วะ แต่ผม
หรือไงหรือให้เนี่ยให้ม้าเป็น
ม้าแทงข้างใครม้าแทงข้างใคร
ไอเนี่ยทรงหนักใจเหรอ
อืม
อันนี้รับขั้นต่ำ1 ล้านนะ
โอ้โห
โอ้โหแทงขายบ้านขายรถ
อยากจะเอารถละลายเลยเหรอวะเนี่ย เอารถละลายกันเลยเหรอ
ม้าเลือกมาม้าก็เลือกไม่ถูกโอเค
ไม่คืออย่างงี้พี่ตั๊ดเดี๋ยวให้ม้าเป็นแบบคนเขาเรียกไงคนรับ
เก็บเงินคนเก็บเงิน
แทง ใช่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมแทง
ผมเปิดฝั่งพี่เนี่ย
เปิดฝั่ง แล้วผมฝั่ง Singto
อันนี้มันต้องเล่นเชิงนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยต้องเล่นมวยเชิงนะเนี่ย
1,000 จะเล่นอะไรก็ได้จริงๆทุกอย่างไม่เหมือนเดิม
เรากิฟเงินให้
Singto ตรงเนี้ยไม่เหมือนเดิมเชื่อพี่ลองและหลังจากนี้นะครับคนละ 1,000 ตรงนี้นะ
อ่ะอันนี้ผมกิฟให้ม้า 1,000ใช่ไหมอ่า
โอเคเดี๋ยวผมกิฟให้มาด้วย1,000กลัวม้าหนีว่ะตรงเนี้ยดูทรงละ
บิดเหรอโดนบิดเหรอ
ม้ามาหนี โอเค ม้าจะได้ค่าตง200 บาทนะตรงเนี้ยคือใครได้ม้าเอาไปมาให้เขา 1,800
เอ้ย เลิกกระเลิกได้เหรอ
1,200
เนี่ยนี่คือสิ่งที่คิดไว้เลย เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้มวยหมัดอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะนับ5 4 3 2 1ต่อยครับ
เอาละฮะเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
โดนพัดลมเชิง
เอาดิเอาเชิงห้ามปั๊มห้ามหนี
เออ
ติดคอก
เฮ้ยเขาโยงชนได้เขาโยงชนได้อืออือ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กันมันอยู่นะ
เฮ้ย
ใช่
มันหนีไม่ได้ตรงนี้แหละมันตรงนี้มัน
เฮ้ยเหมือนพี่เนี่ยตามแต้มตามมาแล้วนะตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงพี่โตเหมือนจะนำ
เอ้ยหยุ่มชุดกูด้วย เฮ้ย โอ้ยทำเสียงปีไงวะเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไม่เหมือนนะพี่นัทอันนี้เขาเหมือน
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอ้าวเหมือนเนี่ยจะนำนะเหมือนเนี่ยจะนำนะเหมือนเนี่ยจะนำนะ
ยังไงติดครับติดตรงนี้
ตอนนี้เนียนำแล้วเนียนำแล้วดูโซนแล้วเนียนำ เนียนำยังไง
นี่กีฬาหรืออารมณ์เนี่ย
ยังไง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 อุ้ย 1 2 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2จริงๆอยากลองให้ครบทุกอาวุธเลยอ่ะ เพราะว่าเคยลองไม้แล้วมันมากนะ Dillan ไม้คือมันไม่เหมือนเดิมที่เราคิดว่าจะขี้หัวนะลองคิดดิ
พอพี่ อืม
เอาละเอาละเอ้ยตรงนี้ยังไงวะ
เออ
ยังไง
อุ้ย
โอเค
เรียบร้อย
เฮ้ย
อันนี้พี่ตัดก็ได้ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวผมมีพี่มีผ่าชุบอยู่
โอเค
อย่ายุ่งอันนี้เรื่องพี่น้องอย่ายุ่ง
อ่าแล้วแต่
แย่
โอเคโอเคโอเค โอเค
โตมีไม้ไหม
ไม่มีครับผมมีแต่ปลาฉลาม
ให้น้องพี่แก้ตัวได้ไหมอ๋อน้องผมมีมีด
ได้ครับ
ไม่พอแล้วพอแล้วให้มันชนะไป
ว่ะ
ไป พักผ่อน
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ไอ้เหี้ยให้ยอมให้ชนะพักผ่อนให้ไอ้เหี้ยจะไปนอนจะไปนอน
ดีแลนมีอะไรอ่ะ
โอ้
ฮะ
ดีแลนมีอะไรอ่ะ
ผมผมมีไม้พี่
เจอกับพี่หน่อยไหม
เฮ้ยเอาดิพี่ตัดมา
โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวนิดเดียว
พี่เนี่ยแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิเ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่มี
ไม่ไหวแล้ว
ดี๋ยวก็ไป
ปั๊ม
ส่งไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยแล้วอ่ะโอ้ยง่วงแล้ว
เนี่ยนิดเดียวนิดเดียวจะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว หนึ่งตีเที่ยงคืนครึ่งเอง
ขอเลือดหัวหน่อยค่ะคุณอา
ไม่เดี๋ยวนะก่อนจะขอเลือดหัวนะเมื่อกี้เงินเมื่อกี้อยู่ไหนฮะ
เฮ้ย เออเงินอยู่ที่ไม้
คุณยังไม่ได้ให้ดีได้เลยนะ
ไม่ต้องให้พี่ตัดดิผมเชียร์ผมแทงพี่ Nuania พี่ตัดพี่ Singto นี่
เอาเออว่ะ
ทางได้ ใช่ อันนี้พี่
ไม่หนีหรอก
อันนี้พี่จะแทงกันไหมพี่เนยพี่โต ยังไง
คืออันเนี้ยบอกเลยมันกว่าเมื่อกี้เพราะว่าต่อยมันยังสั้นไงอันนี้มันระยะยาวแต่ว่ามันอยู่ในเนี้ย
อืม อืมเอาดิ
เอาเด็
เอายังเอานับ
ไม่มีการแทงใช่ไหมไม่มีแทงใช่ไหม
หนึ่ง สอง สามเริ่มครับ เฮียเฮียโอ้ย เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มัน
อันนี้มันมีดก็มันเฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง
อะไรวะเนี่ย เออเออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่
คีเลยอะ
อันนี้มันว่ะอันนี้มันอันนี้มันพี่
น่าชี้เลยว่ะแม่งชี้เฉย
เออคีเฉยเลย
คือจริงๆ มันยากนะเพราะพี่เคยลองแล้วมันคิดยากนะ แล้วมาโอ้โหจริงๆสิ่งที่มันที่สุดคืออะไรป่ะมาเช โอ้โห
อ
เออว่ะ
วิ่งแบบวาบวาบอยู่ในเนี้ย
ืม
นี่แหละมันจะเป็นคอกสำหรับธุรกิจเถื่อนของพี่
โอ้โห
ค่าเข้าเท่าไหร่อ่ะ
500ขึ้นละรู้สึกว่ามันละตอนนี้500ละ
มัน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 
ขึ้นเฉยเลย
แต่ว่าไม่มันต้องเอาไปจ่ายค่าไอ้พวก คนที่มาคอยคุ้มกันด้วยไง เผื่อมีแก๊งไหนมาตีเฮียแม่งจะคุ้มกันไม่ได้
เฮ้ยเนี่ยไปพี่เปล่าพี่ไปส่งน้อง เฮ้ยเนี่ยน้องรักพี่ไปส่งเปล่า เนี่ยน้องรักไปส่งหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไร
เนี่ยน้องรักไปส่งเปล่า
นั่นจะมา
โทษนะครับขอทางด้วยฮะ
มองตากับผมข้างหลังด้วยโอเค
เนี่ยเนี่ย
จะมาจีบผ่
นี
ม
ทรงจีบ
เอาอีกแล้วคือผมขึ้นก่อนนะเมื่อกี้ทุกคนเห็นนะแล้วก็จะมามองตาผมไม่เอานะ